สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA internewsนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีความเคลื่อนไหวจากสภาแห่งชาติสวีเดนนะครับได้มีมติเสียงข้างมาก266เสียงในการประชุมเมื่อวันที่18มิถุนายน2567นะครับรับรองข้อตกลงความร่วมมือด้านกลาโหมหรือว่า DCA ที่มีการลงนามร่วมกับสหรัฐอเมริกาเมื่อเดือนธันวาคมปี 2566 โดยสมาชิก37คนนั้นคัดค้านและ46คนนั้นมีการงดออกเสียงข้อตกลงดังกล่าวเปิดทางให้กองทัพของสหรัฐอเมริกานั้นสามารถเข้าถึงฐานทัพและศูนย์ฝึกทางทหาร17แห่งในสวีเดนขณะเดียวกันนั้นกองทัพสหรัฐสามารถนำอาวุธยุทโธปกรณ์เข้ามาติดตั้งและเก็บรักษาไว้ในสวีเดนได้อีกด้วยทั้งนี้นายกรัฐมนตรีอูฟคริสเตอร์เซนผู้นำสวีเดนกล่าวเมื่อไม่นานมานี้ว่าการที่สวีเดนซึ่งเป็นสมาชิกขององค์การสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือหรือว่านาโต้กำลังเปิดกว้างการเป็นสถานที่ติดตั้งอาวุธนิวเคลียร์ในภาวะวิกฤตทางความมั่นคงเพื่อส่งเสริมศักยภาพในการปกป้องอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนจากประเทศแห่งใดแห่งหนึ่งก็ตามที่อาจจะใช้อาวุธนิวเคลียร์เพื่อที่จะโจมตีสวีเดนอย่างไรก็ตามอูฟคริสเตอร์เซนนั้นยืนยันว่าการตัดสินใจเรื่องอาวุธนิวเคลียร์เป็นเรื่องภายในของสวีเดนเท่านั้นโดยขึ้นอยู่กับสวีเดนไม่เกี่ยวกับสหรัฐอเมริกาและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าสถานการณ์นั้นจะไม่รุนแรงถึงขั้นที่สวีเดนนั้นต้องตัดสินใจเรื่องนี้ความเคลื่อนไหวนี้ก็น่าสนใจทีเดียวนะครับสวีเดนนั้นเป็นชาติสุดท้ายที่เข้าร่วมเป็นสมาชิกของนาโต้ในเวลานี้ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้รับการคัดค้านจากทางด้านตุรกีแล้วก็ฮังการีแต่ว่าท้ายที่สุดทั้งตุรกีและฮังการีนั้นก็มีการรับรองสวีเดนเข้าเป็นชาติสมาชิกนาโต้ความเคลื่อนไหวนี้อาจจะสร้างความไม่พอใจให้กับทางด้านรัสเซียนะครับเมื่อสวีเดนนั้นจะอนุญาตให้สหรัฐอเมริกาเข้าไปใช้ฐานทัพในประเทศสวีเดนรวมถึงมีการพูดถึงว่าสามารถที่จะไปติดตั้งอาวุธนิวเคลียร์ในสวีเดนได้เรื่องนี้ก็คงจะต้องดูปฏิกิริยารัสเซียนะครับว่าจะมีปฏิกิริยากับเรื่องนี้อย่างไรสถานการณ์ความตึงเครียดที่กำลังเกิดขึ้นระหว่างรัสเซียกับสหภาพยุโรปนั้นดูคุกรุ่นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับในขณะที่นาโต้นั้นก็พยายามที่จะปลุกปั่นว่ารัสเซียนั้นจะไม่หยุดอยู่แค่ชายแดนของยูเครนเท่านั้นหากว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนำทัพเอาชนะสงครามยูเครนได้พวกเขาอาจจะรุกคืบเข้าไปยังพื้นที่ต่างๆโดยเฉพาะในแถบบอลติกเพื่อที่จะยึดประเทศอื่นๆเพิ่มเติมอีกด้วยแต่ว่ารัสเซียนั้นก็ออกมาบอกโดยตลอดนะครับว่ารัสเซียไม่มีความจำเป็นที่จะต้องดำเนินการในลักษณะที่นาโต้นั้นออกมาปลุกปั่นหรือว่าสหรัฐนั้นออกมากล่าวหาแต่อย่างใดก็คงต้องรอติดตามกับสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นในภูมิภาคแห่งนี้นี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารนะครับที่ช่องTHA internewsเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดติดตามช่องTHA internewsในทุกๆวันนั้นเราจะมีเรื่องราวข่าวสารจากทั่วทุกมุมโลกโดยเฉพาะสถานการณ์การเมืองสถานการณ์ความขัดแย้งมาให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังนั้นได้ติดตามรับชมรับฟังกันครับ